<laughs> เออเออ
ระดับน้ำหม้อน้ำคือตัวนี้นะครับ ให้ดูขีดเนี่ยครับ พอเห็นไหมครับ
ขีด
เมื่อฟูใช่ครับเต็มอันนี้คือปกติ แต่ถ้าแห้ง แห้งปุ๊บรอให้เครื่องเย็นก่อน แล้วคุณลูกค้าค่อยเปิด แล้วก็เติมน้ำให้เต็มระดับขีดนี้ นะครับ ต่อไปของเหลวอันดับที่สองเป็นน้ำมันเครื่องครับง่ายๆ ดึงขีดตัวนี้ครับ ตัวก้านวัดน้ำมันเครื่องนะครับ ดึงขึ้นมาดูนะครับ มันจะมีจุดเม็ดมะยมสองเม็ด ถ้าดึงขึ้นมาแล้วน้ำมันเครื่องอยู่ที่จุดสองแสดงว่าน้ำมันเครื่องปกติ ระบบเครื่องปกติไม่มีปัญหา แต่ตราบใดที่เราดึงขึ้นมาแล้ว น้ำมันเครื่องลดลงจากต่ำ แสดงว่าระบบเครื่องมีการรั่วซึมนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว โทรหาเราได้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยให้คำแนะนำอีกทีนะครับ ก็ต่อไป ของเหลวตัวที่สามก็น้ำปัดน้ำฝนนะครับ ตัวนี้ก็เช็คง่ายๆ ไม่ต้องกะอะไรมากครับ เติมให้เต็ม นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ การดูแลระบบของเหลวคร่าวๆของตัวรถยนต์สำหรับคุณผู้หญิงครับ
นะครับ ก็เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยคันนี้มันเป็น push start นะครับ วิธีสตาร์ทคือเหยียบเบรก
ค่ะ
ฝั่งขวาคือคันเร่งตรงกลางคือเบรก
ค่ะ
นะครับ ก็เหยียบเบรกค้างไว้นะครับ แล้วก็กดกดแล้วก็ปล่อยเลย
แล้วก็กด ได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะลองกดดูเลยครับ กดแล้วก็ปล่อยเลย แต่ว่าเบรกต้องเหยียบค้างไว้นะอ่ะเนี่ยติดแล้ว
อ๋อค่ะ
คือปึ้งถ้าเสียงปึ้งเนี่ยคือ
พอติดแล้วก็ปล่อยได้เลย
ใช่ติดแล้วปล่อยเลยเพราะต้องบอกนี้
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยมันคือเป็นระบบไฮบริดเพราะนั้นมอเตอร์มันทำงานปั้งมันติดแล้ว แต่ถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยมันต้องรอเสียงสตาร์ทดังชึบ
โอเค ค่ะ
นะครับ และไอตอนเนี้ยถ้าเสียงเนี่ยคือเครื่องยนต์ทำงานอยู่
โอเคค่ะ
นะฮะแต่ว่าถ้ามันดับปั๊บเนี่ยมันตัดปั๊บแสดงว่าแบตเต็มแล้วมันก็จะใช้ไฟจากแบต นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู
อ๋อค่ะ
option กัน ก็อันนี้เก็บไปได้เลยครับ ก็อ่าพวงมาลัยนะครับ มันก็จะมีพวกปุ่มต่างๆ อันนี้เราไปเล่นเอานะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นพวกทิป
ค่ะ
นะครับเวลากดเนี่ยทิปมันจะอยู่ตรง ใต้นี้ ว่าเวลาเรากดเนี่ยมันจะขึ้นปุ่มที่หน้าจอด้วยเห็นไหม
ค่ะ
รถรุ่นใหม่ๆไม่มีนะ
ค่ะ
อืม
อันนี้คือปุ่มสำหรับทำอะไร
อ๋อไม่ใช่ต้องกดตัวนี้ก่อนต้องกดตัวนี้ก่อนใช่คลิปใช่ครับกดปุ๊บ
ค่ะตอนนี้
อยู่ตรงนี้ครับกดอีกทีครับ เห็นไหมครับมันจะมีบอกว่าไมล์รวมเท่าไหร่กดอีกทีครับ
อ่า
ปั๊บอ่าเนี่ยคือ trip A trip A ก็คือตอนนี้วิ่งไปร้อยสี่กิโลแล้วถ้าสมมติเราจะ set trip เราก็ต้องกดค้าง กดค้างครับกดค้างผมพาไปดูมันเติมได้ มันเติมได้ อี ยี่สิบ คือต้องบอกแบบนี้เกรดน้ำมันอาจจะเป็น เก้าห้า เก้าเอ็ด แล้วก็ อี ยี่สิบ แต่ว่าของเราเนี่ยมันเติม อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เพราะฉะนั้น เก้าห้า ก็เติมได้แต่ถ้าถามผมแนะนำอย่าไปเติม เก้าห้า เปลือง เติม เก้าเอ็ด รถก็ใช้งานได้ปกติแต่ว่าไอ้ตัวนี้มันรองรับ อี ยี่สิบ นะ อี ยี่สิบ ถูกสุดไฟตอนนี้มันปั่นชาร์จเข้าไปครึ่งหม้อแล้ว แต่เวลาเราขับเนี่ยเดี๋ยวไฟมันก็จะวิ่งเองกดอีกทีครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นอ่ะ consumption ก็อัตราสิ้นเปลืองอะไรก็ว่าไปนะครับกดไปครับปุ๊บ อันนี้ เวลาเราวิ่งครับว่ากี่กิโลร้อยกิโลเมตรใช้น้ำมันอัตราสิ้นเปลืองเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับอ่ะ อีกทีนึงครับ ส่วนตัวนี้มันเป็นรูปเครื่องก็คือว่าอะไรตัวนี้จะเป็นตัวรูปเครื่องยนต์
ค่ะ
ตัวนี้เป็นมอเตอร์เป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นพวกเกี่ยวกับอ่าเครื่องเสียง
ค่ะ
สิ่งอำนวยความสะดวกอะครับอย่างเช่น บวกลบ วิทยุ เพราะจะมีเลือกแผนที่นี่เราเปิดแผนที่อยู่โทรศัพท์สามารถต่อบลูทูธได้นะแล้วก็ audio อ่ะเรากดที่ audio
อันนี้คือต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้ปกติ
ได้ ได้ใช่ครับเดี๋ยวลองเอามาลองเล่นดูก็ได้นะ อ่าเนี่ยไอเนี่ยเราอันนี้ก็คือเราสามารถเลือก คลื่นได้ตัวนี้จะเป็นตัวปรับขึ้นลงก็คือเลือกคลื่นสัญญาณ
ค่ะ
เห็นไหมครับ แต่นี่มันจะเป็นปรับได้แค่ตัวใหญ่นะมันไม่ได้ปรับตัวย่อยตัวย่อยต้องมาปรับที่สแกนคือซ้ายขวาอีกทีนึง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเสียง
ค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นการสั่งงานด้วยเสียง
อ่าสำหรับอ่าใครที่มองหารถมือสองอะค่ะคุณภาพอ่าคุณภาพดีสภาพดีแล้วก็ราคาถูกเนี่ยค่ะแล้วก็บริการดีก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจชะนีขายรถได้เลยค่ะ
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณคุณมิ้นมากนะครับที่ใช้บริการเรานะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
From Home ซื้อขายรถยนต์กับชะนีขายรถด้วย ห้า ขั้นตอนง่ายๆกันนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ค่ะ พิมพ์คำว่าชะนีขายรถ เข้าไปใน Google YouTube หรือ Facebook นะคะ ขั้นตอนที่ สอง เลือกรถที่ชอบถูกใจ และโทรมาหาเราให้เราวิดีโอคอลไปหาเพื่อที่จะชมรถกันแบบสดๆ เรียวๆ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ โอนเงินจอง ส่งสลิปยืนยัน พร้อมสำเนาบัตรประชาชนมาให้เรานะคะ ขั้นตอนที่ สี่ เราจะจัดหาไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านหรือที่ทำงาน และขั้นตอนที่ ห้า ค่ะ เมื่ออนุมัติปุ๊บ เราก็ไปส่งรถให้ถึงหน้าบ้านคุณเลยนะคะ
รถมือสองตามสั่งชะนีขายรถเยี่ยม ก็คือโทรวันนี้พรุ่งนี้มาเลย รถดีค่ะ ดีกว่าที่คิดไว้ตอนแรกเลย เพราะว่าไม่คิดว่ารถสภาพจะดีขนาดนี้ค่ะ
ครับผม
รถสวยค่ะ
ครับ
ใครที่มองหารถมือสองอะค่ะ คุณภาพอ่าคุณภาพดีสภาพดีแล้วก็ราคาถูกเนี่ยค่ะ แล้วก็บริการดีก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจชะนีขายรถได้เลยค่ะ